ช่วงนี้ผมจะเชิญอาจารย์พูดกับเด็กๆก่อนใช่ไหมครับ ครับผม เรียนเชิญครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ผมสั่งมายี่สิบนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
กับเรียนท่านวิทยากรดำเนินรายการ นะครับแล้วก็ สหภาพแรงงานขอพูดสั้นๆนะครับแล้วก็นักเรียนที่รักทุกคนนะครับก็ วันนี้เราจะมาเติมเต็มกันเรื่อง งานเชื่อม แก๊ส นะครับเชื่อมแก๊สเชื่อมท่อแก๊สด้วยเชื่อมท่อเหล็กด้วยแก๊ส นะแต่ เราจะเน้นเพราะดูแล้วของไทเออร์เนี่ย จะเป็นเกี่ยวกับท่อท่อน้ำยา
ค่ะ
น้ำยาแอร์ นะครับเชื่อมง่ายๆเดี๋ยวพอเราเชื่อมได้แล้วอ๋อ มันง่ายกว่าเชื่อมเหล็กอีก นะครับหรือถ้าตามภาษาช่างเขาจะเรียกว่า bushing bushing หรือ ถ้าตามศัพท์ภาษางานเชื่อมอย่างบ้านไทยมีท่อ พี วี ซี มั่งเคยต่อท่อไหม ท่อน้ำ ก็ลักษณะเดียวกันก็คือ ข้อต่อสวมกับท่อ แต่ถ้าเป็นท่องานทองแดงส่วนใหญ่จะเป็นงานทองแดงอยู่แล้วของของระบบท่อแอร์ จะมีการ เขาเรียกว่าบานท่อ ใช้ท่อขนาดเดียวกันนั่นแหละต่อกันเอง นะครับก็คืออีกพอตัดปุ๊บแล้วเราจะต่อก็ใช้วิธีการ บานอีกข้างหนึ่งแล้วก็สวมเข้าไป นะครับสวมเข้าไปส่วนใหญ่ก็จะประมาณ สามเท่าของความโตท่อ นะที่เราอาจจะหลายคนอาจจะเคยเคยทำนะครับอย่าง มันที่เราใช้ก็อยู่ท่อน้ำยาเดินไปเดินกลับเนี่ย มันจะมีสามหมุน คือแล้วแต่ขนาดของของปริมาณ เครื่องทำความเย็นนะครับส่วนใหญ่ประมาณหนึ่งเซน นะพอเราบานเสร็จเราก็สวมเข้าไป สวมเข้าไปอย่าง พี วี ซี เราใช้ทากาว ทากาวหรือบางทีไม่ใช่กาวถ้าเป็นอ่านข้างกระป๋องมันจะเป็น ไอ้ น้ำยาประสาน อันนี้ก็เช่นเดียวกันอย่างเราจะใช้เชื่อมเนี่ยเราก็ใช้แก๊สให้ความร้อน ร้อนแดงทั้งสองฝั่งนะครับถามว่าอุณหภูมิแต่ส่วนใหญ่แล้วเดี๋ยวพอเราทำไปเนี่ยเราจะรู้ด้วยประสบการณ์ พอแดงออกส้ม นะครับมันจะมีรุ่นก่อนๆจะเป็นแบบ เชื่อมแล้วต้องให้ความร้อนที่ลวดแล้วไปจุ่มฟัก แต่ปัจจุบันมันจะมีฟักในตัว นะครับก็คือให้ความร้อนเสร็จเราเอาลวดจิ้มปุ๊บเนี่ย ไอ้น้ำยาไอ้ พอมาโดนความร้อนมันหนีบน้ำยาจะเดินยากแล้วมันจะเปลืองลวด นะครับส่วนใหญ่แล้วท่อแอร์เนี่ยข้างแอร์เนี่ยเขาจะบานพอดีพอดีแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ ล็อกพอดีนะครับก็ผมประเด็น ที่เกินไปนะครับก็ขอแนะนำตัวเอง
ค่ะ หลังจากที่อาจารย์นะคะ ผู้ฝึกสอนหรือวิทยากรของเรา อบรมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปฏิบัติจริง คือการหลอมโลหะนะคะ หลักสูตรวันแรกของเรานะคะ เอาแบบพื้นฐานเบสิก ก็จะมีแว่นตานะคะ เซฟตี้นะคะ โดยผู้ฝึกทุกคนนะคะ ต้องได้ลงมือปฏิบัติจริงกันทุกคนนะคะ โดยใช้อิฐนะคะ อิฐมอญรองด้านล่างนะคะ แล้วก็ใช้แผ่นเหล็กวางด้านบนนะคะ เพื่อที่จะหลอมโลหะ แล้วก็ติดแก๊สนะคะ จุดแก๊ส ค่อยๆค่ะ คือความร้อน ความร้อนของไฟแล้วก็ตำแหน่ง ก็จะให้อยู่ในตำแหน่งที่พอดีนะคะ ถ้าไฟร้อนเกินไปก็จะทะลุได้นะคะ ต้องนิ่งด้วยค่ะ มีสมาธิ มีระบบ เซฟตี้ป้องกันสายตาด้วยนะคะ เพราะว่าแสง แสงจากแก๊สนะคะ อาจจะสามารถกระเด็นเข้าตาได้นะคะ แล้วก็แสงทำให้แสบตาได้ จึงต้องป้องกันด้วยการใส่แว่นนะคะ ช่วงนี้เยาวชนของเรานะคะ ก็ลงมือแล้วนะคะ ทำการเชื่อมหลอมโลหะนะคะ หลอมเหล็ก วันแรกก็จะไม่ ไม่ ไม่ อ่า ดีเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือการ อ่า ลงมือวันแรก ลงมือปฏิบัติจริงนะคะ ก็จะมีลองผิดลองถูกนะคะ กว่าจะเก่งได้ ต้องการเรียนรู้ต้องใช้เวลานะคะ อันนี้นักเรียนคนต่อไปนะคะ อันนี้ยังเปิดปิดแก๊สไม่เป็นนะคะ อาจารย์ผู้ฝึกสอนต้องมาคอยชี้แนะนะคะ ลองผิดลองถูกกันไปก่อน ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ย อันเนี้ยไฟแรงนะคะ เหล็กจะทะลุได้นะคะ นักเรียนก็จะยังไม่คล่องเนาะ เหล็กทะลุแล้วค่ะ อาจารย์ผู้ฝึกสอนต้องมาเปลี่ยนใหม่ เป็นคนทำไฟให้นะคะ ปรับแก๊สให้ ค่อยๆค่ะ จริงๆต้องใช้สองมือนะคะ ประคอง แต่ว่าอันนี้แว่นตาก็จะหลวมไปนิดนึง ก็เลยต้องใช้มือเดียว แต่จริงๆต้องใช้สองมือนะคะ เพื่อประคอง การเชื่อมนะคะ เรามุ่งเน้นความปลอดภัยนะคะ safety ต้อง safety ทั้งผู้ฝึกนะคะ แล้วก็ คนรอบข้างนะคะ ที่มา ที่มาดูนะคะ ยังไม่ผ่านนะคะ คนที่สองผ่านไปยังไม่ผ่าน